ดอกพยอม อันนี้ที่เขียนไว้เพราะอะไรจำไม่ได้สักทีนะก็เลยบอกว่าไปสเก็ตมาแล้วนะ อันนี้เป็นต้นพยอมนะ แล้วตอนนี้หน้านี้เริ่มพยอมจะออกดอกเยอะแล้วนะ สีขาวโพลนเลยอุ้ยส่งกลิ่นหอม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 จริงๆลำต้นพยอมนะ ซึ่งเป็นลำต้นที่มีความงดงามพลิ้วบิดพลิ้วนะพยอมมีกลิ่นหอมหอมหอมไปไกลจริงๆ กระซวกออกมาก่อนพยอมสีขาวก็จริง แต่ลงพื้นนะวางไว้ก่อนให้มันอมกันระหว่างสีขาวสีออกฟ้าฟ้านะอันนี้ลงพื้นไว้ก่อนนะพอถึงเวลาจริงๆแล้วมันจะโอ้โหขาวโพลนเลยนะครับ หลังจากเราวาง ดอกพยอมภาพ รวมแล้ว background ที่เราวางสีน้ำเหลืองแก่ๆเราตอนนี้เราก็มาปาดสี เหลืองให้ เข้มข้นยิ่งขึ้น เพื่อให้รองรับให้มันตัดกับสีตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ พวงพยอมที่เราออกว่าเป็นพื้นที่ background ไว้ก่อน เสร็จแล้วเราจะทำสีขาว จากนั้นเราก็มาลงท้องทุ่งสีเหลืองที่เป็นลักษณะแห้งแล้งครับ ทุ่งแล้งในทุ่งกุลาเราจะเห็นความงาม ของดอกพยอมกำลังเบ่งบานอยู่อย่างสวยงามครับ เอา Prussian blue เนี่ยผสมกับสีขาวนะจะกลายเป็นท้องฟ้า ท้องฟ้าเนี่ยจะให้มันเมื่อก่อนที่ทำไปแล้วเนี่ยมันอ่อนเกินไป ตอนนี้เอาให้มันเข้มข้นขึ้นนะพอเข้มข้นขึ้นเนี่ยมันจะทำให้มันขับกับตัวอื่นไปด้วยนะมันจะขับกับ ดอกต้นไอ้ พยอมนี่นะขัดกับต้นพยอม แล้วก็ดอกพยอมอะไรต่างๆพวกนี้ให้มันสดใสเข้มข้นขึ้นนะครับนะท้องฟ้าจะเป็นลักษณะที่ใสสดงดงาม ไม่ใช่สีนวลๆนะครับ เอาสีขาวมาขยี้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งให้มันเป็นปุยเมฆที่งดงามนะครับ เพราะว่าปุยเมฆตรงนี้มันจะมีเล็ดลอดออกมาในทุ่งกุลาร้องไห้ที่แดดจัดๆครับ ใช้สีม่วงเข้มๆนะแล้วก็มาวางตรงนี้ใต้ร่มไม้ตรงนี้หน่อย เมื่อคืนนอนไม่หลับ คิดถึง ตรงนี้ว่ามันจะออกไปยังไงถ้าที่จะออกไปยังไง ใต้ร่ม ต้นไม้ตรงนี้ต้องเอาสีหนักๆมาวางอีกทีครับ ตามที่สัญญาไว้ว่าจะให้ ดอกที่มันบานออกเขาเรียกว่า เปล่งประกายขึ้นมาเนี่ยต้องใช้สีสว่างเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เริ่มใช้สีสว่างเพิ่มขึ้นแล้วไม่ว่าแต่นี้อันนี้ไกลหน่อยยังไม่ต้องสว่างเท่าไหร่ครับแต่ตรงเนี้ยใกล้นะใกล้เนี่ย ใกล้ ก็ต้องเพิ่มสีสว่างขึ้นนะเป็นแทนที่จะขาวโพลนไม่ได้นะจะต้องผสมอะไรเล็กน้อยครับ